สวัสดีครับวิถีคนวิถีงัวนะครับผมมื้อนี้เฮา มาอยู่ที่ตลาด หนองกุงกระต่ายนะครับผมอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเป็นนัดของวันที่25พฤศจิกายน64นะครับผมกะสิพามาเบิง งัวนะครับเบิ่งราคางัวเฮานะครับราคางัวว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด อ้ายครับของอ้ายสองตัวนี้
ครับผม
ตัวไหนน้อนี่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้87 ท้อง7 เดือนครับ
87ท้อง 7 เดือนแล้ว
7 เดือน 7 เดือนกว่า
ท้องพ่อใดครับ
ท้องซีไว้
ท้อง CY นะครับผมตัวนั้นนี่ครับผม
นี่ท้อง520ครับ
520
7 6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
85
85ครับผม เบิ่งเนื้อเบิ่งโตครับ ย้อน มีงอจักหน่อยนะครับผม85ตัวนี้85ครับผม เครื่องดำ ราคาน่าสนใจนะครับให้ผมขอเบอร์ติดต่อหนะครับผม
92ครับ
092ครับ
434
434
5192ครับ
5192 ครับผม
ประกันท้องทุกโต
ประกันทองสุโต
ครับผม
สนใจก็ติดต่อได้เนาะครับ
ครับผมส่งฟรีพร้อมสารคามเฮานี่นะครับ
งวดจากทางไหนเนาะครับ สารคามนะครับผม
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานต่างหากครับสนใจก็ติดต่อได้ ครับผม หัวงามนะครับข้างนี้ เครื่องดำครับ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม นี่เบิ้งคู่นี้ครับ คู่นี้เขาง่ายปะครับผม
บ่ครับของ
พ่อของพ่อคู่โตเท่าไหร่ครับนี่ครับ
เปิดไว้72ทั้งคู่นี่
คู่72นะครับ
ครับ
โอ้หย่อนเสียงครับ72คู่นี้นะครับ เบิ้งกระดูกเบิ้งหนัง เบิ้งขาเบิ้งเล็บครับ สองโตนะครับผม72มาจากทางไหนเนาะครับพ่อครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
จากบุรีรัมย์นะครับ ขอเบอร์ติดต่อนะครับผมพ่อ
ได้087
087
261
261
5160
5160นะครับพ่อยังก็ครับผม
พ่อสำอางครับ
พ่อสำอางนะครับ ติดต่อได้ไปอยากได้งัว แบบนี้นะครับรูปแบบนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
ครับครับครับ ติดต่อได้เลยอยู่บ้านก็มีหลายตัวอยู่
อยู่บ้านมีหลายตัวเขาไปเบิ้งก็ได้นะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็โทรถามเบิ้งเนาะครับ
ครับ ครับครับครับ ครับครับ
ให้หาให้ก็หาได้เนาะ
ได้ครับได้
ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
มึงยางต่อครับ พ่อครับของพ่อนี่ ขายไหมครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วขายไปแล้วเนาะครับ
บ่ตัวนั้นหยัง
ตัวขาวนี่บ่ครับ ตัวขาวนี่ท้องบ่ครับพ่อ
2 เดือน
โทษท้อง2 เดือน ผสมพ่อใดไปครับ
ฮะ
ผสมพ่อใดครับ
ผสมโต
ผสมตัวพ่อห้องเท่าไหร่ครับจังซี่ครับ
28,000
28,000มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอางัวไปเลี้ยงครับ 28,000ท้อง2 เดือน นะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขา น่าสนใจนะครับท้อง2 เดือน พ่อผมขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
090
090
821
821
0336
0336ครับผมติดต่อได้นะครับ
ติดต่อซ่ามันถือเป็นนี่ขายก่อน
ขายก่อนนี่ครับเป็นบ่ครับ 20,000 กว่าบาทครับ เอาไปเลี้ยงครับพ่อพี่น้อง แม่นี่ขายไปนอครับนี่
นั่งว่านขาย ตอบเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนนะครับผม ลูกเถิกลูกเถิกครับ
สอง
หางมือสองนะครับ
52,000คุยกันได้
จากทางไหนเนาะครับพ่อ
จากทั้งสองห้องพุ่นละ
ของห้องนะครับผม เบิ่งหน่อยครับอันนี้ลูกไส้เขานะครับผม ลูกเถิก52บ่ได้บ่แพงนะครับ52
แดงแม่แดง
ท้องว่างปะครับ
ฮะ
ท้องว่างปะครับพ่อ
ท้องอ่ะ
แม่นครับ
ท้องว่างอยู่บ่ทันได้ทับ
ว่าท่านได้ทับเนาะครับ
ลูกมันก็ห้องก็ได้2 เดือนกว่า
เนี่ยใน2 เดือนนะครับ ท้องว่าง ลูกบ่ก็บ่ได้มีใบมีหยังมาเนาะครับ
บ่มีได้ละใบทับตัวทับอย่างมา
แม่นเนาะครับ อ๋อทับโตเป็นทับโตมาท้องว่างก็เอาไปต่อเอา
สนใจก็มาต่อกันได้
สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบิ่งงัวนะครับ พ่อผมขอเบอร์ติดต่อหนะครับผม
ฮะ
ขอเบอร์ติดต่อหนะครับมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
0650
0650
654 654
6 654
858พอสุกวางเสีย
858 พ่อสุกนะครับผมติดต่อได้
ติดต่อมาเบอร์นี้ล่ะ
ครับผมทางน้องสองห้องครับผมขอบคุณหลายครับพ่อครับ
บ่เป็นหยัง
โอ้เบิ่งสายทางนี้ทางงัวงามครับ แม่นี่ของพ่อปะครับ บ่แม่นเนาะครับ อ๋อ โอ้มึงแม่ลูกตัวนี้ สีสันงามครับสีแดงครับครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลูกผู้ สี แดงแจ่มครับ ข้างหลังกระบดนะครับผม อันนี้ของไผ่นอครับนี่ไอ้ครับ ห้องสไลด์นอครับคู่นี้ครับ
ห้อง65,000อย่างเงี้ยครับ
65,000ท่องว่างบ่ครับ
ห้องว่างครับ
ท่องว่าง จากทางไหนเนาะครับไอ้
จากปทุมรัฐครับ
จากปทุมรัฐนะครับผมขอเบอร์ติดต่อนะครับผม
093
093
33
33
67
67
224
224 ซื้อออดหอยออดนะครับทางปทุมรัฐนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ8ห้อง80เนาะครับ
ซื้อออด 65,000 ครับ
เอา 65,000
ห้องถือรถดอก
65,000 เอาคือโอ้ราคาพอฟังนี่ครับนี่ ราคาพอฟัง
ซื้อให้แล้วกว่าขายทางเดียวกันเหรอขายอยู่เด้
นี่ย้อนแสงจักหน่อย เบิ่งกระดูกเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ ย้อนแสง แข้งขาได้เชื่องวิตาเชื่องดี
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับ ลูกแรกตั้งหากครับ เอาไป ใส่
รับประกันทุกตำหนิครับ
บ่มีหยังเนาะครับรับประกันตำหนิ
แม่น
ใส่ได้เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง ลูกแดงแข้งขาดีเอาไปผสม68แข้งสีใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ
แต่ช่วงมันไงครับ
แม่นบ่ครับ
ช่วงมันไหนก็80,000เขาก็ขายอยู่
<laughs> โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ ครับผม
ผม
ของไอ้มีอีกบ่ครับหรือมีคู่เดียว อ๋อแม่นี่ อันนี้แม่สาวเนาะครับ
แม่สาวครับ
จักเดือนแล้วเนาะครับนี่ผสมไปได้ผสมไปครับ
ว่าท่านผสมครับว่าท่านได้เขียวอยู่
อ๋อ งัวสาว เครื่องดำอ๋อเดี๋ยวย้อนแสง งัวสาวครับตัวนี้ห้องเท่าไหร่เนาะครับ
ในห้อง45,000ครับ
45ครับผม45 45แข้งขาดี นะครับเครื่องโบด นมกะงาม นมกะงามครับห้อง45ติดต่อเบอร์เดียวกันเนาะครับ
ครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ครับ ไปต่อครับไปต่อ โอ้เมืองงัวงามอันนี้ของไผเนาะครับนี่ ครับผมห้องเท่าไหร่เนาะครับไอ้
ว่าไป65ครับ
65
ครับผม
ท้องว่างบ่ครับผสมไป
ผสมตัวไว้ซื่อๆครับ
ผสมโตไว้
ครับผม
ผ่านหล่อผ่านหยังไปเนาะนี่
ได้เดือนเดียวครับ
ในเดือนเดียวเนาะครับ65สี งามจากทางไหนเนาะครับไอ้
จากหนองสองห้องครับ
จากน้องสองห้องครับผมขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
092
092
582
582
9789 ครับ
9789นะครับผมโอเคติดต่อได้เนาะครับโทรมาติดต่อได้ต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้
มีอีกป่ะครับมี
มีครับ นี่ครับผม
อ๋อ สาวน้อย
ครับสาวน้อย13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับผมเดี๋ยวผมเบิ่งทางนี้ก่อน ย้อนเสียงสีดี สีงามดีนะครับ สีแดง เบิ่งแข้งเบิ่งขา ตัวนี้ห้องเท่าไหร่นะครับไอ้
ตัวนี้ก็65
65คือกัน นะครับ จับได้รูปได้ หูดี65นะครับผมเบอร์ติดต่อกับเบอร์ว่างหันนะครับโทรมาต่อรองได้ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
ห่างโจ้ไปเถอะ
หูดีครับ สองตัวนี้ มาเบิ่งทางนี้ครับทางง่วงงามอีก ย่างหาเบิ่งของงามๆพ่อพี่น้อง อันนี้ของอ้ายบ่ครับ ของพ่อบ่ครับ ไผน้อยเนาะ แม่กับลูก ทางนี้เลยครับบัดนี้ อันนี้ของพ่อบ่ครับ
ครับ อันนี้ของผมเองครับ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่ครับนี่ครับ
ห้องว่า35ครับ
ห้องไม้35
ครับผมขายลูกไปแล้วเหลือแม่มัน
อ๋อแยกลูกไปแล้ว
ครับ
แยกลูกไปแล้วเหลือ35
ครับ ทับมันได้ทับตัวมันได้รอบกับอีก3 มื้อ
อ๋อผ่านรอบแล้วรอบหนึ่งทับตัวมา
แต่ว่า ลูกมันขายไปแล้วเขาซื้อลูกไปแล้ว
อ๋อแยกลูกไปแล้ว
ครับ
ส่งลูกดีอยู่เนาะครับ
สุดยอดเลย
แม่นนะครับอันนี้ในท้องนี่ลูกไหนครับ
สูงกว่าร้อย ลูกตัวที่สาม
ตัวที่3เนาะครับตัวที่3ผมยางเบื้องหลังเนี่ย
ครับ สูง
โอ้สูงครับผมว่าที่150 100เท่าไหร่เดี๋ยวครับเดี๋ยว
สูงมา40คนแล้ว
140
ซื้อละ40บวกว่าไงซะ
ครับ
หางดี
หางดีหางยาว
ว่าขายลูกมันได้หรอกก็เลยห้องบ่
ครับ โอเคน่าสนใจ
ครับได้ รอบกับ3 มื้อ
ผ่านรอบได้รอบหนึ่งกับอีก3
3มื้อ
มื้อ
แม่น23 วัน
ครับผม 23 วัน ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพ่อครับ
088
088
534
534
4124
4124นะครับผมซื้อห้อยตั้มบอระบือนะครับผู้ใดใกล้ๆก็ติดต่อได้เนาะครับทางบอระบือเนาะครับ
ห้อยตั้มบอระบือ ครับครับ โอ้ครับครับผม
เข้าไปเบิ่งนำก็ได้อยู่ขอกสิมีอยู่เนาะครับ
อยู่คอกอยู่ฟาร์มมีครับมีทุกเกรดมีแม่ลูกมีทุกอย่าง
ครับครับ ครับครับก็ติดต่อได้เข้าไปเบิ่งก่อนได้นะครับต่อรองได้
ต่อรองกันได้ ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ทางนี้ได้ครับเป็นของพ่อบ่
บอของผู้ใด
อ๋อแม่นบ่ครับโอเคครับผมไปก่อนนะครับ
ครับผม
โอ้มาเบิ่งแม่นี่ครับ แม่นี่
เอาไปเบิ้งไปเบิ้งเลยครับเบิ้งเรื่อยๆเด้อ
ของพ่อของอ้ายบ่ครับนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่
แม่นครับผม 59,000ครับ
59 59,000ผสมไปครับนี่
ยังครับขึ้นแล้วครับรอบหนึ่งว่ามีเวลาครับ
อ๋อขึ้นรอบนึงแล้วว่าท่านได้ผสมนะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาครับแข้งขา งาม งามครับครับพ่อพี่น้องเบื้องหน้า ดีสูงเท่าไหร่เนาะครับไอ้วัดมาบ่ครับ ในวัดมาไปครับความสูงนี่สูงคือดิ
อยู่น้ำน้องนะครับน้อง
แม่นบ่ครับ
ครับผมของัวให้น้องซื้อครับ
อ๋อ
ครับ
หางก็งาม ฟังนี่ ห้องเท่าไหร่กว่าครับ
59,000ครับ
59,000 59ครับ
ครับ59,000ครับ
ครับผมจากทางไหนเนาะไอ้
บลบือครับ
จากบรบือคือกัน
ครับผม
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
083
083
678
678
0439
0439
ครับ
ซื้อห้อย
โบทครับโบท
ซื้อโบสนะครับผมทางบรบือติดต่อได้นะครับอยู่ของอยู่ฟาร์มก็มีให้ชมได้อยู่นะครับ
ครับผม มีครับมีชมครับมีหลายอยู่ครับ
ครับผม ผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับไปเบิ่งอยู่ขอก็ได้เนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับของอ้ายมีอีกบ่ครับ
ครับขอบคุณครับ
มีอีกบ่แม่นี่เมียของอ้ายบ่ครับ
อันนี้ของพอกำนันตัวครับเนี่ยครับ
แม่ลูก อ๋อ
มาน้ำกันล่ะพอกำนัน
มานำกัน
ครับคุณตัว
ครับครับเพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะอ้าย ฮู้บ่ครับ
บ่รู้เด้อครับเนี่ยครับ
แม่ลูก
อยู่หลักสี่กว่าดอกครับเนี่ย
ก็งามอยู่เด้นี่
ครับผม
น่าสนใจ ลูกงาม อันนี้ลูกแรกนะครับนี่เมืองจากเขา ลองติดต่ออ้ายเพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นมานํกันนะครับงัวของพ่อกำนันมาจั่งซี้ครับ โอ้ย <laughs> เกือบตัวเนี่ย จับบ่ได้ตัวนี้จับหลังบ่ได้ อันนี้ของพ่อบ่ครับ
ครับ
แม่กับลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกมันอยู่ไหนเจ้าของเขาอยู่ไหน
อ๋อ ผมเบิ่งนี้เด้อพ่อครับ
ครับ
จากทางไหนเนาะครับพ่อนี่
จักผมบ่จักนะบ่จักบ่แม่นเจ้าของ
เอาติครับ <laughs> ผมว่าเป็นของพ่อ
ผู้นี้เจ้าของคนอยู่
ของพ่อปะครับ
ผู้หญิงน่ะ
อ๋อแม่ เท่าไหร่เนาะครับนี่
ขายไปแล้วค่ะ
ขายแล้วแม่กับลูกขายแล้ว ครับผม อันนี้เด้ครับ
อุบลลง
อ๋อ
สกลบุ่น
ปล่อยไปทางไกลเลยตัวนี้ครับ โอเคครับ อ๋อทึกหน่อยนี่เด้ ทึกหน่อยนี่เด้ครับคือสีงามแท้
พูนเดี๋ยวก่อนคน
แม่กับลูกเพิ่นบ่แม่นบ่ครับ
แม่นที่ใดบ่
ลูกแม่คือสีงามแท้ แต่บ่มีเจ้าของครับเจ้าของเพิ่นอยู่ทางไหน พ่อครับของพ่อนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่แม่กับลูกนี่ครับ
นี่ว่า63
63
ราคาคุยกันได้ราคาห้อง63
63 63ลูกนี่ตัว
ตัวแม่ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เนาะครับ ลูกตัวแม่63
สูงสิว่า150
แต่ว่าสูงคักอีหลีครับแม่นี่153 153เมืองกระดูกเมืองโครงสร้างครับ ว่าธรรมดาว่าธรรมดาครับนี่ลูกแม่อีกตั้งหาก63กระดูกก็ใหญ่ดี ลูกนี่ผสมโตคือผสมหลอดมากครับนี่ ผสมโต ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองต่อไปกับลูกสาม โอ้เอาไปผสมเอาเนาะทางนี้เนาะ หน้าตาก็งามอยู่เด้นี่ครับลูกก็งามทรงลูกดีอยู่ ว่าก็บ่ได้เครื่องบ่ได้โบดเนาะครับก็ลองเบิ่ง
ใส่ว่าไงเลี้ยงไง
แม่นครับอาศัยได้โครงสร้างใหญ่เนาะ
บ่เป็นงาม
ครับครับ
เนื้อหนังดีอยู่
ครับผมพ่อห้องเท่าไหร่ก็ครับ
63
63นะครับราคาเปิดนะครับก็สนใจก็มาต่อรองได้นะครับพ่อผมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
063
063
101
101
9042
9042 พ่อคมจากทางไหนเนาะครับนี่
ผม หินตั้งนาเชือกนี่ละ
หินสร้างนาเชือกใกล้ๆก็ติดต่อได้นะครับผม โอ้งามงามอันนี้ของพ่ออยู่ป่ะครับ ขอเบิ่งนี่เด้อครับ
เออมึงถาม
ของพ่อแม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดอยู่67ครับผม
เปิด67
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ ป้าดลูกแม่ ส่งลูกดีเถอะลูกแม่ป่ะครับลูกแม่ ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกหลอดแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ใบมา
ลูกดอดได้บ่ได้ไปโอ้แต่ว่าสีก็งามหู
โบดครับ
ตั้งหากติดบ
โบดเต็ม
ดเต็มเลย
หน้าโบดขาโบด ขอบตาดำหูดำ
โอ้ปลายหูดำ
ขาดำกำไรขาตัวนี้มีกำไรขา63
พ่อค้าอยู่ในสนามบ่มีคนใดกำไรจักคนมีแต่คน
โอ้เครื่องดำ
โบดดำแม่กับ
แม่กระโบดบ่ครับนี่
โบดครับผมเต็ม
แม่กระโบด
โบดเต็มขาดำหีดำ
แม่นครับโบดเต็มอีหลีครับห้องเท่าใดก็ครับพ่อ
ห้องไว้67ครับผม
67นะครับผม
แม่ยักน้อยก็จะได้ทับแล้วครับ เพราะว่ามัน ลูกมันใหญ่แล้วลูกมันกับ4 เดือนแล้ว
ครับครับ67โอ้งามงาม นะครับพ่อผมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
081
081
7763
7763
011
011
ครับผม
ครับผมจากทางไหนเนาะครับ
จากนี่แหละครับหินตั้ง
หินสร้างซื้อพ่อหยังนะครับ
นาเชือกเฮา พ่อดำครับดำ
พ่อดำนะครับผมไปสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมเอาไปเลี้ยงได้นะครับทางอยู่คอกอยู่หยังก็มีให้ไปเยี่ยมชมได้อยู่เนาะครับ
ครับผม ครับผม มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ผู้ใดสนใจอยู่
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับของอันนั้นออนตัว
ครับผม
มือสองมือนี่แหละครับก็สิลงคือกัน
อ๋อโอเคไปก็ไปติดตามกับช่องอ้ายเพิ่นได้
โอ้ครับ ช่องนั้นก็ได้ช่องนี้ก็ได้ครับผม
ครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ
มีหลายตัวหลายโคมอยู่ครับ
ครับเขาไปติดต่อได้เนาะติดตามได้อยู่ในฟาร์มก็ไปเบิ่งได้โอ้แต่ผมมักลูกมันครับ
ครับผม ของ
ราคากับพอฟังอยู่
แมน
ราคากับพ่อเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปต่อได้ลูกก็บ่ได้ขี้ไล่
ตามเลย บ้านก็เข้าไปเบิ่งก็ได้ของธนชาติฟาร์มว่าซั่น
ครับครับผม ธนชาติฟาร์ม
ครับผม
ครับผม ธนชาติฟาร์มอยู่นาเชือกเข้านี่เนาะครับ
ครับผมอยู่บ้านหินตั้ง
บ้านหินสร้างนาเชือก แต่ว่าลูกเอาไปต่อได้อยู่ครับ ราคาพอฟังเลย มาต่อรองเอาครับที่นี่ มาต่อรองเอา <laughs> โอเคครับผมขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ครับ มึงราคางัวแม่ลูกไปเลี้ยง แม่นี่ของพ่อปะครับ
แม่นครับ
ห้องเท่าไหร่เนาะครับพ่อ
56
56นะครับ56ครับพ่อพี่น้อง ลูกผู้นี่เนาะครับ ว่าลูกผู้ลูกโค้งสางไง ลูกนี่โค้มโตคือเป็นลูกหลอดครับ
ผมโต
ลูกโค้มโตมาขนาดโค้มโตยังไงปานนี้ครับเอาหลอดใส่สิบ่ใหญ่คักปานหยังบ่ โอ้คันใดไปใส่เอาหลอดดีๆมาใส่นะครับผมเฮาซื้อส่ำนี้ไปนะครับเฮาก็ไปพัฒนาต่อได้นะครับ
มาแม่ลูกครับ
ลูกเขาก็บ่ได้ขี้ร้าย
มาแม่ลูก ลูกพ่อแยก
จากทางไหนเนาะครับพ่อมาจากทางไหนเนาะครับนี่
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวง ห้องเท่าไหร่ก็ครับแม่กับลูก
ห้อง 56
56นะครับผมขอเบอร์ติดต่อนะครับพ่อ
093
093 467
467 2754
2754
พ่อขาว
พ่อขาวบ้านหนองแวง
ครับ
ครับผม
เขตต้นเขตกับบ้านหนองแวงนะน้องกรุงศรีเขตต้นเขตกับบ้านหนองแวง
อ๋อใกล้ๆกัน
ครับ
โอเคครับสนใจก็ติดต่อได้อันนี้นี่ของพ่อนำบ่ครับ
บ่มีแต่แม่ลูกนี่แหละ
อ๋อมีแต่แม่ลูกผู้เดียวนี่เนาะครับ เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้ครับเป็นตาเลี้ยงอยู่ ครับผมพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
แม่ขาวนี่ของไผเนาะครับ
บ่ฮู้แม่ขาวไผวุ
โอเคเดี๋ยวผมไปเบิ่งแม่ทางนั้นครับ โอ้นี่ครับราคาตะเลียง โอ้บ่จอยบ่น้อยเด้อครับนี่แม่นี่อันนี้ของอ้ายปะครับ ห้องเท่าไหร่เนาะครับอ้ายนี่ แม่กับลูก
สาม
53
ลูกสามครับ
เอาลูก3ห้องเท่าไหร่ครับนี่
50 47 500
47,500นะครับผมแม่ลูก เดี๋ยวเพิ่งลูกมัน ลูกบ่น้อยเด้อครับนี่ ลูกบ่น้อยเอาย้อนแสง ลูกบ่น้อยครับสีดี สีดี สีดีครับ เอาไปผสมหลอดดีๆใส่นี่ เป็นตัวแม่ขึ้นมานี่ก็โอ้ราคา ได้นะครับเอาไปพัฒนาเอาได้อยู่เด้อครับนี่ แม่ลูกแม่นี่เนาะครับผมจากทางไหนเนาะครับไอ้
อยากไอ้เปื้อหน่อยครับ
เปื่อยน้อยนะครับผมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เอา บ่ค่อย
ขอเบอร์ติดต่อครับผม เอาไปพัฒนาได้นะครับนี่ แม่ลูกคู่นี่ลูกได้แล้วก็ครับลูกสาม
ลูกสาม
ลูกสามต่อไปกับสิลูกที่สี่เนาะกำลังงามเลยครับลูกสามลูกสี่นี่ ลูกสามลูกสี่ โอ้ราคาน่าสนใจ ลูกโครงสร้างใหญ่ แม่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าลูกใหญ่นะครับ น่าสนใจ
063
063ครับ
057
057
3877ครับ
3877ซื้ออีหยังครับ
ซื้อแท้ครับ
เอาซื้อธรรมดาซื้อเหรียญก็ได้ครับผมซื้อเตานะครับห้อยเตาจากทางเปยน้อย
ซื้อเต๋าครับ
ครับผมสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีให้เยี่ยมชมอยู่เนาะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ไกลๆสนใจสิเข้าไปเยี่ยมชมเนาะ ก็โทรไปถามก่อนแล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมได้เนาะครับมีให้เรียกได้อยู่เนาะ มีให้เรียกให้เบิ่ง นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายครับอ้ายครับ ราคาน่าสนใจ อันนี้นี่ของพ่อป่ะครับพ่อแมน ทายผมทายไปเนาะแม่ลูกคนนี้เนาะ อ๋อน่ะสิทายไปแล้ว เบิ่งสายคุณสายเนื้อพ่อห้องเท่าไหร่ครับนี่ครับใส่จังสี่ครับ
35,000
35 35จากทางไหนเนาะครับพ่อ
นี่ละอยู่หนองกุงนี่ละ
อยู่หนองกุงนี่เนาะครับ อยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮามีแบบนี้อยู่เนาะครับ
บ่มีมีตัวเดียว
มีตัวเดียวจังซี่
แต่มาตัวเดียว
อ๋อเอามาตัวเดียวผู้ใดสนใจก็ต้องติดต่อพอได้พอผมก็บ่ติดต่อนะครับ
ฮะ
มีเบอร์ให้ติดต่อบ่ครับ
มี
ครับผม
098
098ครับ
181
181
3361
3361ครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้พ่อซื้อหยังก่อนครับ
ชื่อเด่น
ซื้อเย็น
เด่นเด่น
เด่น ครับผม บ้านหนองกุงเฮานะครับติดต่อเอาไปคุ้นนะครับ โอ้ยตัวใหญ่แล้วได้แล้วตัวนี้โอเคครับผมพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
โอ้อันนี้ แม่ ของแม่บ่ครับ พ่อแม่เนาะครับ ตัวนี้ไหม
ขายแล้วขาย 40,000 40,500
เอามาขายแล้วบ่ครับ 40,500
ขายแล้ว
ท้องบ่ครับในท้องเพิ่น
ตั้งเรือบ่ที่มันไป พ่อผมไปล้ำพ่อจะ ขาย 40,500
โอ้ยาว
แม่เนาะ
ได้ยาวได้ยาวครับงัวแม่นี่ ขอบคุณหลายๆครับพ่อของพ่อมีตัวใดบ่ครับ
บ่มีดอก
อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่ ของยาย แม่ลูก เบิ่งงัวแม่ลูกนี่แหละครับ ลูกแม่ตั้งหากแม่อันนี้ของแม่เนาะครับ อันนี้คือเป็นสามเป็นแม่กับลูกเขาเลย อ๋องัวผู้อื่นของแม่มีแม่ลูกคู่นี้เนาะครับ ห้องตัวไหนเนาะครับแม่55ครับผม55ลูกแม่ตัวนี่ ลูกตัวนี้นี่ลูกพ่อใดครับ
ลูกมันน่ะ
ลูกพ่อใดครับนี่
มันบ่แย่หรอกครับ แม่สิออกบ่ได้
บ่อันลูกพ่อใดก็ครับนี่ ลูก
พอมัน
พ่อมัน
เขาซื้อมาแม่ลูก
อ๋อเขาซื้อของเพิ่นมาเนาะครับแต่ว่าผมว่าได้หนา
ประมาณตัวเดียวนึง
ได้หนาได้สีเข้ม นี่เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ครับ50โอ้แต่ว่าได้เอาลูกมันนะครับ มันสิหวงลูกจักหน่อยครับ55ครับผมแม่ผมขอเบอร์ติดต่อหนะครับผม
ติดต่อ
081
068
068
8705
8705ครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้แม่ซื้อ
พยัน
พ่อใหญ่ยันนะครับจากทางไหนเนาะครับ
นาโพครับนาโพ
จากนาโพนะครับอยู่ใกล้ๆก็เข้าไปติดต่อเข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะ
ครับสนใจเบิ่งได้สนใจติดต่อได้ครับโทรหาเบอร์นี้เลย
เข้าไปเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ สนใจติดต่อได้ ครับผมโอ้งามงามครับได้สี ลูกมันงามแม่ก็เอาไปต่อได้ครับ เอาไปพัฒนาได้เราก็ผสมใส่หลอดใส่หยังดีๆพ่อพันธุ์ดีๆก็ออกมาก็ได้ทรงลูกดีนะครับแม่นี่ ทรงลูกดี โอเคครับผมขอบคุณหลายครับพ่อครับ ไปต่อครับไปต่อ ทางนี้เป็นของพ่อนั่นบ่ครับ อ๋อพ่อมันอยู่พุ่น นี่ครับหาง่วงสีแล้วครับพี่น้องไปเลี้ยงราคาบ่แพงปานใดนะครับผมเอาไปพัฒนาต่อได้ พ่อของพ่อว่าจังไหนเนาะครับแม่นี่
ตัวนี้ว่า39เนี่ยละ
ว่า39นะครับผสมไปครับนี่
ผสมได้3 เดือนแล้วนะ
ผสม3 เดือนผสมพ่อใดครับ
สมวันพอพื้นบ้าน
อ๋อก้มโตน้ำบานบ้านมานะครับ39ครับแม่นี่39เอาจั่งซี้ครับไปพัฒนาครับผมว่า ราคาบ่แรง ราคาพอฟังนะครับเอาไปต่อได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังก่อน โอ้ย จะมาแกงเขาใส่กัน อ๋อเครื่องกระบดเครื่องบดเครื่องบดครับ งามนะครับตัวนี้39ครับผม แหม่ โอ้ย <laughs> หายเจอตัวนี้ ตัวนี้ได้ครับพ่อของพ่อป่ะครับ
เออแม่นอยู่
อันนี้ห้องตัวไหนครับ
ตัวนี้38
38 38แต่ว่านี่บ่โบดเนาะครับ ผสมไปครับพ่อนี่
ตัวนี้อยู่ทางหุ่นตัวนี้บ่ทันผสม
ตัวนี้บ่ทันผสมท้องว่างเนาะครับ
ทางหุ่นทางหุ่น
โอ้น่าสนใจนะครับเพิ่นมานำกันก็ลองติดต่อเพิ่นก็ได้นะครับ เข้าไปเบิ่งได้พอมีสองตัวซะนี่บ่ครับ โอเคโอ้ตัวนี้แม่นี่ ได้อยู่ผมว่า งามงามงามพ่อขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ครับผม
มีอยู่ 082
082
9181
9181
558
558จากทางไหนเนาะครับพ่อ
จากหนองสองห้อง
น้องสองห้องนะครับใครอยู่ใกล้ก็ติดต่อไปได้เขาไปเบิ่งได้เนาะ
ได้ได้ได้
เขามาโทรมาต่อรองสิเขาไปเบิ่งตัวจริงกะโทรมาก่อนก็ได้ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ โอ เค ราคางัวไปเลี้ยง เบิ่งแม่จั่งซี้ครับ อันนี้ของอ้ายบ่ครับ ไอ้น้อนี่เนาะ โอเคไปเบิ่งต่อครับ โอเคเดี๋ยว ต่อไปเราไปเบิ่ง เนื้อไปเบิ่งสายเนื้อสายขุดนะครับไปเบิ่งงัวผู้นะครับเอาไปเบิ่งให้พ่อพี่น้องเนี่ยครับ แล้วคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ